คำของหลวงพ่อด้วยหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยใครจะมาเรียนมา บอกหลวงพ่อบอกมาจะสอนให้ด้วยตัวเองเลย
ครับ
อายุหลวงพ่อก็มากแล้วไม่มาตอนนี้ก็ไม่รู้จะสอนเมื่อไหร่นะ อาตมาก็มาคิดเอ๊ะหลวงพ่อก็อายุมาก หลวงพ่อธรรมะก็อายุมากหลวงพ่อทัตตะก็อายุมากอาตมาก็อายุมากถ้ามาช้ากว่านี้เนี่ยเมื่อไหร่จะได้มา อาตมาก็เลยคิดวันนั้นโยมก็เลยชวนบอกไปภูเรือเลยให้ไปภูเรือ
ครับ
อาตมาขึ้นไปภูเรือตอนนั้นอายุ57
อีก3 ปีนะฮะ
เหลือ 3 ปี
ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้
อาตมาคิดว่า อาตมาก็
ครับ
พอขึ้นไปใจก็ยังไม่อยากบวชเพราะว่า ก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้โยมเขาอย่ามีเงื่อนไข ก็เลยพอดีตอนนั้น ที่เขาตั้งกฎกติกาไว้ว่าอายุ55 อาตมาก็พอเห็นทางแล้วแหละ
ครับ ที่ครอบครัวนี่คือสนับสนุนอยากให้พระอาจารย์ได้บวชใช่ไหมครับ
อ ยากให้บวชแต่ใจก็อยากจะบวช60อีกใจก็อยากจะบวชแต่เงื่อนไขของทางโลกนั้นมันดูด
ครับ
ไม่ให้เราบวชเลยเรา
คือยังสู้กันอยู่
ยังสู้กันอยู่ไม่ยอมให้บวช
นะฮะระหว่างสองจิตเขาเรียกว่าสองจิตสองใจ
ใช่
ยังไม่เป็นใจเดียว
ทรัพย์สมบัติก็
ครับ
เยอะ งานก็แย่เป็นทั้งชิปปิ้งเป็นทั้ง โรงงานมุ้งเป็นทั้ง
ครับ
โรงนวดโอ้โหมันผูกพันเราเยอะแยะที่ดินเป็นพันๆไร่นิลหลายพันตันเงี้ย
ภาระกังวลนี่เต็มที่เลย
เออเรามาแล้วก็มันเสียดายนู่นเสียดายนี่รูปรสกลิ่นเสียงมันก็เยอะแยะไปหมด
ครับ
เราก็เลยเข้าคานก็ไปหาพระอาจารย์พระอาจารย์ครับ รับ55ใช่ไหมครับผมอายุ57บวชไม่ได้ใช่ไหมครับ พระอาจารย์เอาไม่เป็นไรนะ57ก็รับ โอ้โหผมก็เลยดิ้นไม่ออกอ่ะงั้นเอาไปครับ
คือกล่าวว่าเป็นเงื่อนไขที่
โยมก็บอกให้ เป็นเงื่อนไขที่เราจะหลุดแล้ว
ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้
ปฏิเสธได้
ครับ
พอดีเจอพระอาจารย์เขาบอกเอาได้ไม่เป็นไรเอาได้อ่ะ 57ก็ 57ก็เลยพอเสร็จนั่นก็ลงจากภูเรือมา
สา ธุ ครับ
ก็ตอนนั้นก็ได้บริจาคเงินตอนนั้นพอดี
ครับ
หล่อหลวงปู่พอดี
ครับ
ก็เลยเป็นต้นบุญต้นแบบให้พนักงานและพระที่ทางวัดนู้นทั้งหมดเลยที่ภูเรือ
ครับ
เสร็จแล้วก็ลงมาที่นี่
ครับ
พอลงมาที่นี่ก็พอเข้ามาที่บ้านบรรลุธรรม ก็พอดีตอนนั้นเขาบอกว่าต้อง สอบขานนาคได้อีก
ครับ
อาตมาสอบตั้งแต่เช้าเนื่องจากภาระทางโลกและใจก็คิดว่า ยังไงเดี๋ยวต้องดูมันอยากจะบวช60มากกว่านึกในใจนะ
ครับ
ก็ท่องขานนาคไม่ได้ จนเขาเก็บกันหมดอ่ะเก็บคนสุดท้ายลูกก็ไปบอกว่า
ท่องได้ไหมครับ
ท่องไม่ได้ลูกก็ขึ้นไปบอกว่า ป้าต้องท่องให้ได้ลูกสาว ไหนๆป้า ยังไงวันนี้ต้องให้บวชได้
ตั้งใจแล้ว ครับ
ก็บอกพระอาจารย์ผมคงท่องไม่ได้ผมขอกลับนะครับ
ครับ
พระอาจารย์บอกนะคนสุดท้ายให้ไปคนนึงแล้วกัน ก็เลยวันนั้นก็เลยต้องเข้ามาอีก
สาธุ
เข้ามา
ยังไงแล้วคนมีบุญเนี่ยบุญจัดสรรนี่หนีไม่ได้จริงๆนะครับ
หนีไม่ได้เนี่ย
คือพอถึงบุญเต็มที่นี่คือสุดท้ายพระอาจารย์ก็ได้มาร่วมในโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษาในรุ่น500รูปนะครับพระอาจารย์ครับถ้าจะถ่ายทอดไปถึงเหล่าผู้ชายแมนๆหรือผู้ที่ติดตามรับชมรายการขนาดนี้เนี่ยพระอาจารย์จะยืนยันความสุขความประทับใจคุณค่าที่ได้รับจากการบวชต่อพรรษาซึ่งตอนนี้ก็สองพรรษาแล้วใช่ไหมครับพระอาจารย์ครับที่ผ่านมาเนี่ยอย่างไรบ้างครับ
น่าอะไรลูก ใช่ คือ สำคัญมากเลย มาที่นี้นะ ทีแรกอาตมาคิดว่าอาตมาเนี่ยอยู่ทางโลกเนี่ย ฉลาดที่สุด
ครับ
เรื่องแพ้อาตมาไม่ยอมแพ้
ครับ
บ้านเล็กก็ย้าย คะแนนทำอะไรต้องให้ได้ที่หนึ่งตลอด สมบัติต้องมีบ้านหลายหลัง อาตมาคิดว่า อาตมาเนี่ยเป็นคนฉลาด และก็หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้จะไว้ให้กับครอบครัว ไว้กับตัวเองไว้ตอนที่อายุมากไว้ใช้
ครับ
แต่เมื่อมาอาตมามาบวชแล้วเนี่ย ทำให้อาตมาแยกแยะได้ว่าสิ่งที่อาตมาได้มาเนี่ยอย่างไรเสีย มันก็เป็นบุญปนบาป สิ่งที่ได้มาเนี่ยทำให้อาตมา พูดตรงๆเมื่อมาบวชแล้วเนี่ยเริ่มแยกออก แยกขาวแยกดำได้ แยกผิดแยกถูกได้แยกดีแยกชั่วได้ แยกระดับว่าเราทำระดับนี้เราควรจะทำตัวอย่างไรทำอะไรและอะไรที่จะเป็นสมบัติ ส่งต่อไปถึงกับที่เราว่าเราเกิดมาจากไหนเกิดมาทำไมตายแล้วจะไปไหน เรามีโอกาสที่จะต้องเตรียมพร้อมไว้กับชาติต่อๆไป อันนี้ก็ต้องขอฝากว่าจน อาตมามีความคิดว่า สมบัติที่อาตมามีอยู่เนี่ย เป็นเพียงเศษธุลี อาตมาพูดหลายครั้งว่านินของอาตมานะ ใส่รถเนี่ย มีประมาณ1,000 ตันเนี่ยรถ 10 ล้อเนี่ยรถบรรทุกได้20
ครับ
ตัน แล้วก็ไม่ต้องเอามากบาทหนึ่งกับนินก้อนหนึ่งถูกมากใส่และที่ก็มีเป็นพันๆไร่ อาตมาลองคิดดูว่ามัน จนเดี๋ยวนี้อาตมาคิดว่านั่นคือเศษธุลีและสิ่งที่จะมอบให้นะอาตมาเจอแล้ว อาตมาเจอแล้วว่าสิ่งที่มอบให้กับ คนที่รักเราที่สุดคือแม่เรา
ครับ
ปู่ย่าตายายเราเรามอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับท่าน และมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับ ภรรยาครอบครัวเรา โยมเคยถามอาตมาว่า สิ่งที่อาตมามอบให้เนี่ย เป็นสิ่งรักแท้ รักแท้ที่ไม่ต้องการครอบครอง เป็นรักแท้ที่เป็นอมตะตลอดไป
ครับ
สิ่งที่อาตมาให้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะเขาไม่ต้องนึกว่าถ้าอาตมาอยู่ทางโลกเนี่ยอาตมา ไม่รู้จะเป็นพ่อ ลูกคนที่เท่าไหร่หรือจะมีเป็นเมียคนที่เท่าไหร่แต่พอมาบวชแล้วเนี่ย ภรรยาเนี่ยมีสามีเพียงคนเดียวและลูกก็มีพ่อเป็นคนเดียวก็ทำให้ลูกและครอบครัวและพ่อแม่ก็ดีใจ
การบวชคือคำตอบที่พระอาจารย์คิดว่าเป็นคำตอบที่ดีและประเสริฐที่สุด
ที่สุดที่หาไม่ได้เลยนะในชีวิตของลูกผู้ชาย
ครับ ครับและชีวิตของนักบวชคือชีวิตที่เทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่พระอาจารย์คิดว่านั่นคือเป้าหมายสูงสุดทางโลกแล้ว
ใช่
ความประ
มันเทียบกันไม่ได้เลย
ทับใจในการอยู่ร่วมกับหมู่คณะการศึกษาธรรมะหรือข้อวัดปฏิบัติต่างๆพระอาจารย์พอจะเล่าสู่กันฟังได้อย่างไรบ้างครับในช่วงตลอดการบวชที่ผ่านมาโดยเฉพาะช่วงเข้าพรรษาครับ
มันเป็นช่วงที่ เราได้รับความรู้สิ่งที่เราไม่เคยรู้เลย คืออาตมาก็ดีใจ ทั้งหลวงพ่อธรรมะก็สอน เรื่องการ ปฏิบัติของในวิชาธรรมกาย
ครับ
ส่วนหลวงพ่อทัตตะก็สอนเรื่องกิจวัตรกิจกรรมและพระสูตรต่างๆทำให้อาตมาเข้าใจ หลายสิ่งหลายอย่าง จน ทำให้อาตมาคิดว่าที่นี่ เป็นที่ที่ผู้ชาย น่าจะเข้ามาสร้างบารมีและช่วยกันสร้างคนดี เป็นที่ที่เหมาะสมที่สุด
ครับ
ทั้งครูบาอาจารย์และทั้งสถานที่ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหมดเลย
พระอาจารย์ครับการบวชเนี่ยอย่างบางท่านบอกว่าเอ๊ะบวช3วัน7วัน5วันอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนครึ่ง2เดือนนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วโอ้บวชตั้ง3เดือนเนี่ยมันมากไหม จะ ทำอะไรมีอะไรทำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับอยากพระอาจารย์ได้ฝากไปถึงว่าทำไมในมุมมองที่พระอาจารย์ได้ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับว่าทำไมถึงต้อง1พรรษาถึงจะคุ้มค่ากับการได้บวชครับ
คือเมื่อเราบวชเข้ามาแล้วเนี่ย เราจำเป็นที่ต้องไม่บวชฟรี เราต้องอยากรู้ให้ได้ว่าทำไม มีวิชาอะไร นะที่เราจะต้องเรียนต้องศึกษา
ครับ
และที่เราเรียนไปนั้นน่ะสามารถให้เราแยกแยะผิดถูกได้หรือไม่ดำขาวได้หรือไม่ สามารถให้เราลดทิฏฐิได้หรือไม่ ของกูตัวกูได้หรือไม่
ครับ
เราติดตามสิ่งพวกนี้ไป และสิ่งที่พูดนั้นวิชาธรรมกายมีจริงหรือไม่ พวกนี้ทำให้เราได้ทดลองแล้วว่า เราสามารถทดลองได้ทั้งทางหยาบและทางละเอียดเราต้องทดลองด้วยตัวเรา
ครับ
สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ถ้าเราเป็นผู้ชายจริงไม่เห็นแก่ตัวและคิดจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตให้กับคนที่เรารักและเคารพเนี่ยก็ต้องมาบวช
ครับแล้วก็ระยะเวลา3เดือนนี่ถือเป็นระยะเวลาที่พอเหมาะนะครับกับการศึกษาธรรมะ
คือจริงๆแล้ว3 เดือนเนี่ยพูดไปแล้วยังน้อยไป
ครับ
ไม่มีเวลาคือสามารถทำให้เราชีวิตเนี่ย ละ มีค่าขึ้น ทุกวันทุกเวลาทุกนาทีเราจะรู้ด้วยตัวเองว่าทุกวันทุกเวลาทุกนาทีที่เราอยู่เนี่ยสร้างแต่ความดีตลอดสร้างบารมีตลอด
ครับ
เราสามารถสร้างคนดีได้สักหนึ่งคนเนี่ย เราต้องใช้เงินเท่าไหร่
ครับ
เราครูบาอาจารย์เราเนี่ยต้องใช้ความสามารถ 30-40 ปี ศึกษาวิชาความรู้ทางโลกและทางธรรมมาสอนเราเนี่ย และใช้หมู่คณะอีกเท่าไหร่
ครับ
มันคุ้มเกินคุ้มไม่รู้จะเอาเงินพูดเงินสมบัติเท่าไหร่เนี่ย มาได้ความเข้าใจตรงนี้มันไม่มีจริงๆ
ครับ ครับแต่ณโอกาสนี้มาถึงแล้วนะครับท้ายที่สุดนี้กลับขอความเมตตาพระอาจารย์ครับได้ฝากข้อความไปถึงผู้ชายแมนๆรวมถึงผู้ที่ทำหน้าที่ในการชักชวนผู้มีบุญให้ได้มาร่วมบวชในโครงการแสนเข้าพรรษาครับ